รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แหม่ม
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ
แหม่มบ๊อบจ๊อบแจ๊บ
โอ้โหวันนี้ป๋าพาไปเที่ยวไหน
โอ้ไม่ได้ไปไหนเราอยู่บ้าน
อยู่กันสองคนโอ้โหไปหน้าก็มองหน้ากันอยู่อย่างเงี้ยมันต้องมีคนมาทำให้เราสนุกสนาน
ไม่มีใครบ้าง
นัดคู่จิ้นไว้
อ๋อก็จะมีเอ่อมีใครบ้างมี
มาว่ามา
มีมี bobby ยาย่าป่ะ
ยาย่าป่ะ
นี่เขามีแต่ณเดชน์ยาย่าบ้าป่ะ
ป๊อกอะ bobby
อันนั้นอันนั้นมากกี้กับป๊อกเขาเป็นแฟนกันแล้วแล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีก
มันมีใคร มาคิมเบอร์รี่คิมเบอร์รี่ bobby ป่ะ
นี่อะไรก็เออาร์ก็ bobby ทั้งหมดที่พูดมาคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่ค่ะ ป่าเหรอเป็นอีกคู่จิ้นคู่หนึ่งทุกคนทั้งประเทศรู้จักเป็นอย่างดี
คู่จิ้นคู่ไหนจะมาเป็นแขกรับเชิญของ mambob หนอเชื่อว่าคู่จิ้นคู่นี้คนทั้งประเทศต้องรู้จักแน่นอน
มีพัดลมข้างนอกด้วย
พัดลม
เห็นไหม
เราที่มันแอร์
ก็มีพัดลมข้างนอกดูสิ
คู่จิ้น
โอ้ยนี่ไงนี่ไง
นี่คู่จิ้นเหรอ
ใช่
โอ้ stop my dream เลย หยุดเลย
หยุดฝันเลย
คิดว่าเป็นยาย่า bobby เดินมา
เป็นคิมเบอร์รี่กับหมากงี้
อ๋ออันนั้นอันนั้นรุ่นรุ่นเก่าแล้ว นี่รุ่นใหม่
อันนี้หมากผู้หมากเมีย ใครๆก็คิดว่าเขาอ่ะเป็นผัวเมียกัน
ครับผม
คู่แรกเลยจิ้นคู่แรกเลย
เออนี่คุณ bobby ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เดี๋ยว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 โทษโทษโทษ
ทำไมครับ
นึกว่าวงเวียนยี่สิบสองครับ
ไม่ผมกำลังผมกำลังอมกับข้าวอยู่
อมกับข้าว
แม่บ้านบ้านเรานะจะไว้พร้อมกันนะ
สวัสดีครับ
ทางนู้นต้องไหว้เราเราจะไปไหว้เขาทำไมเล่า
เอ้า bobby ก็บอกว่าแม่บ้านไหว้แขกสิ
อ่ะพูดไป
หนึ่งสองสาม ไหว้แขก
สวัสดีครับ
น้ำไหลยืดเลยตอนนี้
นี่แม่บ้านเหรอครับ
ค่ะ
แม่บ้าน
โอ้ย
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อป้าเอียงค่ะ
หน้าที่อะไร
ห
หน้าที่อะไร
ทำกับข้าวค่ะ
โอเค
ชื่อแอน
ตุ๊กตา
ยังไงพี่ก็ฝากเมียพี่คนหนึ่งนะ เพราะว่าเอามาทำงานบ้านเอามามานี่แทนเอามาเอาอย่างนี้มาแทนอันนี้ไปไปเป็นแม่บ้านแทนฉันเอาคนนี้แหละฉันเปลี่ยนอยากเปลี่ยน
หนึ่งสองสามไหว้พร้อมกัน
อ่า โชคดีโชค
เอาด้วยเอาด้วย
ดูแลบ้านดูแลอาหารดูแลชีวิตพวกเรา
ทำกับข้าวให้เราทาน
ทำทุกอย่างค่ะ
ไม่มีเขานี่เราลำบากเลยนะ
ที่นี่เขามีเตียงนอนที่ใหญ่มาก เตียงนอนนี่
มันทำได้
เวลาไม่มีใครอยู่ bobby กับแหม่มก็อยู่ตรงนี้เลย
โอ้ยพี่ยงค่ะ อันนี้ไม่ใช่ที่นอนค่ะ ลงมาลงมาค่ะพี่แหม่ก็บ้าน mambob เขาเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอาดทุกมุมนี่ค่ะ นอนได้หมดทุกที่แล้วค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเนี่ยจะถูกหลักฮวงจุ้ยหรือเปล่านะคะ บอกเลยว่าหนึ่งในแขกสองคนนี้มีหนึ่งคนค่ะ ที่สามารถดูฮวงจุ้ยได้
นี่หลักฮวงจุ้ยหรือเปล่าคะ
ใครดูเป็น
มันมันดูเหมือนมีเป็นฮวง
ผม
มีโครงนิดหน่อยมีโครงนิดหน่อยครัวต้องใหญ่ส่วนกลางบ้านจะได้ทำมาหากินช่วยกัน
นี่ก็เรียกว่าแหล่งทรัพย์ใหญ่มาก
อ๋อ
เพราะว่าอ้าว ห้องมันใหญ่ครัวนี่เป็นเรื่องสำคัญเลยนะคนเวลาเวลาอยู่บ้านเนี่ยเรื่องอยู่ในครัวนี่เป็นเรื่องสำคัญเพราะเพราะว่า
นี่ไปเรียนฮวงจุ้ยมาจากไหน
ไม่ได้เรียนเลยผมเข้าใจด้วยตัวเองแล้วแต่ผมเท่าที่ผมมองข้างหลังนู้นน่ะ สระสระว่ายน้ำสระแช่น้ำใช่ปะ
แช่
แล้วพระอาทิตย์ตกทางไหนครับ
ทางนี้
นั่นแหละสบายแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
อ่ะพระอาทิตย์ตกเวลาพระอาทิตย์ตกเนี่ยบ้านจะไม่จมน้ำถ้าเกิดว่าตกฝั่งนี้บ้านจะจมน้ำเงาเงาบ้านจะจมน้ำแล้วก็เราจะสุขภาพแย่ นี่อาจารย์เล่าให้ฟังนะคือทุกครั้งที่เราจะทำบ้านทำอะไรเนี่ย แต่ก่อนก็ไม่เชื่อนะไม่เชื่อเลย
เขาเป็นคนชอบศึกษานะ
พอดีอาจารย์เนี่ยเป็นเพื่อนของของพี่ทิพย์ของแฟนอะนะเขาดูหลายคนแล้วเราก็ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลย เพื่อนวันนั้นแกมาดูจังหวะเราทำบ้านพอดีแกมาดูก็ผมไม่สนเลยนะผมไม่ไม่ไม่คุยด้วยผมไม่ชอบเออไม่ชอบ
ไม่ใช่
มันเรากดดัน
เออเรามันเหมือนมันอะไรก็ไม่รู้
เยอะแยะเออ
เสร็จปุ๊บเขาแฟนเขาพี่ทิพย์ก็บอกว่าพ่อไปดูหน่อยสิไปคุยกับเพื่อนหน่อยคุยคุยคุยผมบอกคุณยิ่งยงนอนตรงไหนบอกนอนฝั่งนี้ครับอันนี้หน้าบ้านเนี่ยห้องใหญ่ห้องน้ำสะดวกสบายครับบอกแล้วคนใช้นอนไหนบอกนอนข้างหลังนู้น ไอ้นั่นนะเขาเจ้าของบ้านคุณคนใช้คุณนะเบ๊
ตำแหน่งใช่ไหม
ใช่ครับตำแหน่งตำแหน่งครับ
น่าจะเป็นตำแหน่ง
เขาเขาเอาหลักความเป็นจริงเพราะว่าเวลาแม่แม่ทัพในกองเวลาออกรบเนี่ยแม่ทัพในกองอยู่ข้างหลัง คนที่จะไปรบก็คือลูกน้อง เออเราก็เก็ตเลยว่าเฮ้ยใช่ใช่ใช่ห้องใหญ่เราไม่ต้องนอนแล้วแล้วเรานอนห้องไหนได้ห้องเล็กนี้คุณนอนเลยคุณที่คนใช้เพราะว่าสังเกตเวลาเวลา
เราก็เปลี่ยนให้คนใช้ไปนอนห้องใหญ่ของเรา
ใช่จริงๆอ่ะจริงๆครับและสังเกตว่าเวลาเวลาใครมากดออดบ้าน เราต้องลุกอ่ะ ลูกไปเคาะไปเคาะประตู
ว่าเราได้ยินก่อน
อ่า
คนใช้หนูหนูไปเปิดประตูคนหน่อย
อืม
อ๋อเราได้ยินก่อนคนใช้คนใช้ไม่ได้ยิน
แทนที่เราจะต้องพักผ่อนมันไปเปิดให้เรากลับต้องไปไปเคาะมันน่ะให้เราเอาหลักความเป็นจริงเอาความเป็นธรรมชาติมามาปรับใช้อ่ะเราก็เลยเกิดความศรัทธาในเรื่องของหลัก
เออจริง อืม
ห่วงนั้นก็
ฮวงจุ้ย
ช่วยน้องไหมเออ
ศรัทธามาด้วยเลยตอนนี้
ศรัทธาด้วย
เยอะด้วย
ซื้อหมดทั้งหมู่บ้านเลยอ่ะ
อ่า
ก็เราอยู่ต้องหลังแรกเราทำหลักฮวงจุ้ยเสร็จเราก็ได้ซื้อหลังสอง
อ่า
ทำเสร็จ
หลังสาม
หลังสาม
แล้วบ้านเขานี่นะฮะเป็นสีม่วงหมดเลยฮะ
ครับผม
ทำไมต้องเป็นสีม่วง
ป๋า อย่าบอกนะว่าเลือดก็สีม่วง
ไม่ เราเกิดวันเสาร์
อื
อ๋อ
ม
แล้วเคยอ่านหนังสืออ่านหนังสือเจอไอ้ดวงโลกเขาบอกว่าดวงยี่สิบปีของโลกเราเนี่ยมันจะมีสีม่วงเป็นสีที่ดูดซับ
อืม
ก็เลยก็เลยเอามาปรับใช้ด้วย
แม้กระทั่งนาฬิกาโรเล็กนั่งยังไปฝังเพชรสีม่วงบ้าบ้างบ้า นิดหน่อยนะ
โอ้ยช่างหยอกเอิญกันดีจริงๆ ก็พี่หายเนี่ยรู้เรื่องพี่ยงทุกเรื่องสมกับเป็นคู่จิ้นฟินเวอร์ถ้าวันนี้ว่าด้วยเรื่องคู่จิ้นคงจะต้องนั่งคุยกันยาวเลยค่ะ
นั่งนั่งตาม
มุมหนึ่ง
นี่นี่
สบาย
เออ
ผมไกลหน่อย
อ่ะก็ขึ้นมานั่งข้างพี่ไฮตีคู่
ข้างๆได้นะแต่ข้างได้ข้างได้เดี๋ยว
เออ
เออเธอลองกอดเธอกอดพี่ไฮที่โอบพี่ไฮไว้ดิเหมือน
เราตัวกลมเท่ากัน
โอบโอบมัน
โอบเมียไหม
เท่ากันไหมเท่ากันไหม
โอบมีหลัง
โอบดิ
มองแบบ
ได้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 
อันนั้นไหว้แล้วอันนั้นมันโอบโอบกอดกอดกอด
เท่ากันไหม โอบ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 เท่า ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า
โอบเลยโอบโอบหลังโอบหลังผมไม่ว่าเมียผมผมให้กอดอยู่
เขายังเข้าใจกันแบบเออ
เออ
เท่ากับแหม่มเลยนะ
เขาเป็นคู่จิ้นกัน
ตั้งนานตอนไหน
อืม
รุ่นแรกๆเลย
อ่ะ
รุ่น
เป็น
ประมาณยี่สิบห้าปี
แรกๆหลังจากหลังจากสมบัติอรัญญาแล้วก็เราสองคน
อืม ก็เป็นเรา
นานไปเปล่านาน
เลย พอหลังจากไฮเขามีผลงานเพลงไอ้เลิกแล้วค่ะ
อ่า
แล้วเราออกทีวีด้วยกันบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมันก็ทำให้คนมองว่าเออเวลาเราออกมันสนุกไง
อืม
ใช่
พี่เวลากอดไฮก็กอดจริงๆ
อืม
ไอ้นี่ตบก็ตบจริงๆไงไม่มึงเป็นสามีภรรยากันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ผัวเมียปะเออเออ
แต่จริงๆแล้วเราก็สนิทกันด้วยไง
เออ
พอดีบางทีแบบพอมีงานคู่กันมาเงี้ยเราเล่นอะไรเราเล่นถึง
อืม
คนก็ก็ให้เห็นว่าไอ้สองตัวเนี่ยเป็นคู่จิ้นกันเป็นผัวเมียกันแน่ๆเลยจนทุกวันเนี่ยผ่านไปยี่สิบห้าปีนะป๋าเขาก็ยังคิดว่าอีฉันเป็นเมียมันอยู่เลย
ยังคิดอยู่ไหม
ก็พี่ยังมีแฟนยัง
เขามีแฟนมีลูกเขาออกมาเปิด
มีแฟนแล้วมี
มีเมียมีลูกแล้ว
ตัวสองปีแล้วป๋าทุกวันเนี่ยคนก็ยังไม่เชื่อเขาหนูเป็นเมียมัน
คนทักว่าไงเนี่ยทุกวันนี้ยังทักว่าไงเวลาเวลาเจอพี่ยง
ก็เวลา เวลาไปงานเนี่ยสวัสดีค่ะ
มองมองชะโงกมองชะโงก
หล่อจังเลยหล่อกันในหล่อกันในทีวีเนาะเออ
เอ่อเอ่อปากพูดนะแต่ตา
แต่ตา
เออ
มอง
มอง
แต่ตัว
ตามอง
ตามอง
จริงอะตัวแล้วก็ถามตัวจริงนะตัวจริงเขียวปีเลย เมียเมียไม่มาเลย
มอง
เออ
เมียเมียเหรอไม่มาไม่มา ชอบคนร้องเพลงมาก ฮะเมียคนไหนเนี่ยร้องเพลง เมียไหนอ่ะอ้าวก็คุณอภาพรบอกโอ้ยไม่ใช่เมีย
เออ
อันนั้นเพื่อนพี่น้องกัน
คุณคะเขาไม่ใช่ผัวฉันนะคะเขาก็อยู่บ้านเขาฉันจะอยู่บ้านฉัน
เออ
แล้วบางทีละครบางเรื่องก็จับมาคู่กันเป็นผัวเมียกัน
ยิ่งแล้วเล่นละครนะ
อันนี้ก็เล่นซะจริงแล้วไซส์โอ้โห แกล้งไงแกล้งแกล้ง
โอ้โห ก็อยากจิ้นกันดีนัก พี่ยงก็จัดให้เลยค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วพี่ยงและพี่ฮายเขาจิ้นกันแค่ในทีวีเท่านั้น เพราะพี่ยงเขามีภรรยาอยู่แล้วค่ะ ส่วนพี่ฮายก็เป็นสาวโสดอย่างที่พวกเราทราบกัน พักกันแป๊บหนึ่งดีมะ ช่วงหน้ามาเล่นเกมคู่จิ้นรู้ใจ